อะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากวิทยาลัยชุมชนปัตตานี สาขาวิชาสาธารณสุขชุมชนค่ะ วันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์กะนะคะ ซึ่งเป็นประธานของกลุ่มจักสานนะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ชื่อนางสาวมาริยะลาเต้เป็นประธานกลุ่มOTOPของกลุ่มจักสานซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลมะมาวี อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีและก็นอกจากนี้ก็ยังเป็นวิทยากรสอนอาชีพเกี่ยวกับด้านนี้ด้วย
ค่ะ อยากสอบถามกะว่า กะมีแรงบันดาลใจอย่างไรหรือว่าจุดเริ่มต้นของการทำผลิตภัณฑ์พวกนี้มาจากไหนคะ
คือจุดเริ่มต้นนั้นคือ พ่อแม่แล้วก็ยายจะเก่งเรื่องงานสานแต่ว่าก่อนสมัยคุณยายกับแม่จะทำจากวัตถุดิบธรรมชาติแต่พอตอนหลังพอถึงรุ่นเรานี่วัตถุดิบธรรมชาติก็ไม่ค่อยมีเราก็เลยปรับเป็น เอาจาก
พลาสติก
เส้นพลาสติก ซึ่งผลิตภัณฑ์ก็มีหลากหลายเริ่มตั้งแต่ที่เล็กสุดก็คือแก้วเยติ แล้วก็ที่ใหญ่สุดก็คือ ตะกร้าใส่ผ้าแล้วก็ ฝาชี ซึ่งฝาชีก็มีหลากหลาย มีลายธรรมดาแล้วก็ลายไทย แล้วก็ตะกร้าใส่ผ้าก็มีลายไส้เหมือนกัน มีเยอะ
ราคาจะอยู่ที่เริ่มต้นที่เท่าไหร่อะคะ
เริ่มต้นตั้งแต่69แล้วก็ฝาชีนั่นตั้งแต่300แล้วก็ลายไทย400แต่ถ้าหากว่าเป็นตะกร้าผ้าอ้อมมันจะแพงหน่อยเพราะว่าเราจะมีโครงเหล็กทั้งใบ
แข็งแรง
มากแข็งแรง
แล้วก็ ตะกร้าใจตลาดก็มีหลายแบบเหมือนกันตั้งแต่ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็ทรงวงรี ทรงวงรี แล้วก็ในจากนี้ก็มีทรงกลมด้วยทรงนี้นะ ทรงกลม
สวยมากๆเลยค่ะ การเขาก็ใช้แค่ เส้นพลาสติกอันนี้นะคะ มาผสมผสานมาสาน
ใช่ ปกติก็จะใช้ลายเส้นที่เป็นลายแล้วก็ลายสีพื้นเส้นสีพื้น
ทำให้มี
เส้นสีพื้นก็จะแบบนี้ถ้าลายก็ แบบนี้เส้นลายนี่ก็จะมีหลากหลายสีแล้วแต่โรงงานเขาผลิต
แล้วก็มาผสมกัน จนได้ผลงานสวยขนาดนี้
นี่ถ้ามีใครสนใจยังไงแบบ
ถ้าหากสนใจอาจจะมีเพจในเพจมาริยาช็อป จะมีขาย
อันนี้กะจะเป็นแบบคืออาชีพโดยตรงของกะพอเวลาออกงานนั้นส่วนมากจะขายในงานอะไรมั่ง
หลักๆตรงนี้จะขายออนไลน์แต่ว่าแล้วก็จะมีการออกบูธด้วย ออกบูธออกงานแล้วแต่ที่เขาเชิญ
แล้วเหมือนกับตะกร้านี้ค่ะ อันนี้กี่บาทคะ
อันนี้199
199
199แต่ว่าถ้าเป็นผ้าอ้อมนี่499
อ๋อ
จะเป็นแนวนี้แล้วก็ในด้านในนี้จะมีโครงเหล็กทั้งใบ
แบบนี้ค่ะ
แบบนี้จะไม่มีโครงเหล็ก จะมีโครงเหล็กเฉพาะด้านบนส่วนแบบนี้โครงเหล็กทั้งใบเลยด้านใน อันนี้ลายใหม่ ตะกร้าฟักทอง
และฟักทองมีชื่อด้วย
ลายฟักทองเขาเรียก ประมาณนี้
สำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดตามหรือว่าสั่งซื้อได้ทางเพจ
เพจ
Maria Shop นะคะ
มาเรียชอบ
แล้วก็จะมีอะไรมั่งที่แบบ
จะเสนอ
นอกจาก นอกจากสินค้านี้จักสานแล้วก็จะเป็นสินค้าอะไรอีกที่กะ
อ๋อนอกจากนี้ในเพจน่าจะมีขายเกี่ยวกับผ้าละหมาด
อ๋อ
เสื้อแฟชั่นแบบก็จะมีขายในเพจนั้นเหมือนกัน
ก็ เวลาใน ใกล้รายย้อนคือสั่งมาตัดได้คือจะเป็นการตัดเสื้อผู้หญิงก็ทำ
สวัสดีค่ะ